ในช่วงตรุษจีน ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินของปักกิ่ง หรือ Beijing Emergency Medical Center ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากถึง 6 เท่าของช่วงปกติ จากปกตินั้นมีบริการวันละ 4,000-5,000 สาย ส่วนใหญ่เป็นการแจ้งเหตุกรณีการบาดเจ็บฉุกเฉิน เจ็บป่วยด้วยโรคฉุกเฉินของทางผู้สูงอายุ แต่ขณะเดียวกันผู้ที่แจ้งอาการไข้นั้นก็มีลดน้อยลงแล้ว
目前我们急救车的这个2400-500次的满足是100%的。
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอธิบายว่า
现在呢，基本上达到了我们的急救车
ปัจจุบัน
是在一个常态运转。
ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินปักกิ่ง ที่จัดตั้งขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ได้ปฏิบัติหน้าที่จัดรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยกว่า 2,500 ครั้งต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้วสามารถเตรียมรถให้ได้ภายในเวลา 13-14 นาที โดยในช่วงตรุษจีน ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินปักกิ่ง ได้จัดให้พนักงานรับโทรศัพท์เต็มสายตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้บริการโทรศัพท์หมายเลข 120 โทรได้ทันที โดยศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินปักกิ่ง ได้จัดทีมรถพยาบาลอย่างเต็มที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการรับมือเหตุฉุกเฉิน ในขณะเดียวกัน ยังจัดทางด่วนให้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันเวลา